ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์อาร์เซนอลเริ่มต้นกันที่ ประเด็นแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แซบซีดโดนใจแฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลและแฟนบอลที่ชอบความเผ็ดร้อนในวงการลูกหนังแน่นอนครับ นั่นก็คือศึกคารมคมหอกระหว่างตำนานสองสโมสรใหญ่ อย่างมาร์ตินคีโอนจากฝั่งอาร์เซนอลกับปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาสาดคำพูดใส่กันไม่ยั้งเลยทีเดียว หลังจากที่อาร์เซนอลพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 1-0 ครับ ตำนานลูกหนังเปิดศึก คีโอน vs ชไมเคิลใครกันแน่ที่วิปลาสหลังจากที่อาร์เซนอลต้องหยุดสถิติชนะ 100%ในฤดูกาลนี้ลง ด้วยการบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ 1-0 ในเกมที่แทบจะไม่มีโอกาสยิงจะแจ้งเลยนะครับ ประตูโทนในวันนั้นมาจากลูกฟรีคิกของโดมินิกโซโบสไลในช่วงท้ายเกมทำให้หงแดงเก็บ 3 แต้มสำคัญ ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง แถมชนะ 3 นัดรวดอีกด้วย ต้องบอกว่าหลายคนคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลน่าจะสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลได้ไม่น้อยเลยนะ เพราะก่อนหน้านั้นเพิ่งถล่มลีดส์ไปถึง 5-0 แถมลิเวอร์พูลเองก็เสียไปถึง 4 ประตูจาก 2 เกมแรกที่ลงสนาม แต่ทว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลกลับเลือกใช้แนวทางที่ระมัดระวังมากขึ้นครับ โดยส่งกาเบรียลมาติเนลลี่ลงสนามก่อนหน้าผู้เล่นใหม่อย่างเอเบเรชีเอเซ่ที่หลายคนรอคอย ซึ่งเหตุผลก็คือมาติเนลลี่มีส่วนช่วยในเกมรับได้ดีกว่า แถมยังส่งมิเกลเมริโนลงมาแทนที่กัปตันทีมอย่างมาตินโอเดกาดอีกด้วย ผลลัพธ์ก็คืออาร์เซนอลแทบจะไม่ตกอยู่ในอันตรายตลอดทั้งเกมเลยครับ พวกเขาสามารถหยุดเกมรุกของลิเวอร์พูลได้อยู่หมัด แต่กลับเป็นตำนานผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์ชไมเคิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ชอบใจเลยกับสิ่งที่เห็นจากทีมเยือน แกเล่นออกมาสับเละเลยครับชไมเคิลซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ VR Play บอกว่า ในชีวิตนี้ผมไม่เคยอยากให้ทีมไหนชนะเกมฟุตบอลมากไปกว่าลิเวอร์พูลในวันนี้เลย แล้วแกก็ต่อว่าอาร์เซนอลนำฟุตบอลที่น่าเกลียดเข้ามาสู่เกมของเรา อาร์เตต้าปล่อยให้ทีมของคุณเล่นฟุตบอลเถอะ ปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระ ปล่อยให้พวกเขาปลดปล่อย แถมยังมั่นใจอีกว่า ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่า ถ้าอาร์เตต้าทำแบบนี้ พวกเขาจะชนะเกมได้มากขึ้น โอ้โห พ่อคุณเอ๋ย ยังไม่พอครับคุณผู้ฟัง ชไมเคิลยังคอมเมนต์ในช่วงพักครึ่งอีกว่า ผมไม่อยากดูถูกอาร์เซนอลนะ แต่ฟุตบอลของพวกเขาน่าเบื่อหน่ายมาก และยังเสริมอีกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากคู่แข่ง ในขณะที่เฝ้ารอจังหวะลูกตั้งเตะ เอาล่ะสิ งานนี้มีเดือดแน่นอน ซึ่งทางเอ็มมานูเอลเปอร์ตี อดีตเพื่อนร่วมทีมของคีโอนที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพกับอาร์เซนอลในปี 1998 ก็ยอมรับกับ Talksport นะครับว่าอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่น่าเบื่อที่จะดู ส่วนคีโอนเองก็เห็นด้วยกับเปอร์ตี ที่อยากเห็นอาร์เซนอลโชว์ความสามารถในการสร้างสรรค์เกมให้มากกว่านี้ แต่เขากลับปฏิเสธคำกล่าวอ้างของชไมเคิลที่ว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ต่อต้านฟุตบอลครับ คีโอนได้ออกมาตอบโต้ในรายการ White and Jordan Show โดยบอกว่าพวกเราต้องการมากกว่านั้น ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลกำลังอยู่ในจุดที่ต้องเปลี่ยนความคิด พวกเขาต้องเปลี่ยนเกียร์ พวกเขาต้องลุยให้เต็มที่ คุณต้องมีแววตาของเสือเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ให้ได้ เขาเสริมว่าเมื่อมองย้อนกลับไป ผมหวังว่าเราจะไม่เสียใจ แต่ตอนนี้มันเร็วเกินไปในฤดูกาลที่จะเขียนอาร์เซนอลทิ้งไป ผมไม่รู้ว่าสื่อสงบหรือเปล่า ผมฟังบางคนนะ บางครั้งอดีตนักเตะอย่างปีเตอร์ชไมเคิลก็พูดว่าอาร์เซนอลนำสิ่งที่น่าเกลียดมาสู่พรีเมียร์ลีก แล้วก็จัดเต็มเลยครับ ผมคิดว่านั่นมันวิปลาสเขาพูดเรื่องอะไรกัน โอ้ยโอ้ยเดือดไปอีก คีโอนยังจิกกลับอีกนะว่ามันน่าเกลียดหรอตอนที่เขาเปลี่ยนกฎ back pass ในปี 1992 เพราะเขาชไมเคิลเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกฎนั้นไม่ใช่หรอ ทุกคนเอาแต่ส่งบอลคืนให้เขา นั่นก็น่าเกลียดเหมือนกัน ซึ่งเป็นประเด็นที่เจ็บแสบมากครับ เขาปิดท้ายด้วยการบอกว่า แต่ดูสิ อาร์เซนอลมาไกลมากแล้วในการประสบความสำเร็จ และเชื่อว่าอาร์เซนอลตอนนี้ดูดี ไม่ใช่อาร์เซนอลที่อาศัยโชคอีกต่อไปแล้วนะ กับอาการบาดเจ็บทั้งหมดนี้ แต่เขาก็ยอมรับว่าลิเวอร์พูลยังคงนำอยู่ สุดท้ายแล้ว คีโอนก็ยังอยากเห็นอาร์เซนอลเล่นฟุตบอลที่ลื่นไหลมากขึ้นในพื้นที่สุดท้าย คล้ายกับสไตล์การเล่นที่ไหลลื่นของเขาในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เขาบอกว่ามันตกลงมาเล็กน้อยแล้วเขาก็กลับไปได้นะ แต่มันขึ้นกับทีมที่จะรับผิดชอบ เล่นด้วยอิสระมากขึ้น ต้องปลดเบรกมือออก พวกเขาเล่นไม่เร็วพอ มองดูการส่งบอลแล้วก็หันหลังให้ และตอนนี้เขาต้องส่งบอลทะลุแนวรับ ปล่อยให้มันเกิดขึ้น มันอยู่ในกำมือของเขาแล้ว แต่ก็ยังเป็นงานที่ต้องทำต่อไป มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ฟุตบอลสวยงาม หรือฟุตบอลแห่งชัยชนะ โอ้โห ฟังแล้วผมก็อดอมยิ้มไม่ได้นะครับ กับศึกน้ำลายของตำนานสองคนนี้ คือมันเป็นสีสันของวงการฟุตบอลจริง ๆ นะครับคุณผู้ฟัง คือชไมเคิลแกก็เป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความบาดหมางระหว่างสองสโมสรนี้ มันเป็นตำนานไม่แพ้กันเลยทีเดียว คือมันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดของคนฟุตบอลอังกฤษเลยครับ แกอาจจะมองว่าอาร์เซนอลไปทำลายความสวยงามของเกมฟุตบอลในแบบที่แกชื่นชอบ แต่ในขณะเดียวกันคีโอนที่เป็นลูกหม้อของอาร์เซนอลก็ต้องปกป้องสโมสรของตัวเองเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้คือการต่อสู้ทางความคิดที่มีเบื้องหลังของความภักดีต่อสโมสรมาเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เหมือนกับว่าคุณเห็นทีมคู่แข่งทำอะไรก็ไม่เข้าตาไปหมดล่ะครับ จริงไหมครับ แต่ถ้าเรามองอย่างเป็นกลางจริง ๆ นะครับ คือสิ่งที่ชไมเคิลพูดว่าอาร์เซนอลเล่นน่าเกลียด หรือวิปลาสเนี่ย ผมว่ามันก็แรงไปนิดนึงนะ คือฟุตบอลมันมีหลายรูปแบบครับ รูปแบบการเล่นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และคู่แข่งด้วย คือเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ย มันก็เหมือนกับการไปเยือนบ้านศัตรูตัวฉกาจที่ใครๆก็รู้ว่าเกมรุกดุดันขนาดไหน ถ้าอาร์เตตาจะเลือกเล่นแบบรัดกุมหน่อย เพื่อเน้นไม่ให้เสียประตู แล้วค่อยหาจังหวะสวนกลับ ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ มันคือแท็กติกอย่างหนึ่งครับ เหมือนเรากำลังเล่นหมากรุกอยู่ แล้วเรากำลังเจอคู่ต่อสู้ที่เดินหมากรุกเร็วและแรง เราก็ต้องตั้งรับให้ดีก่อน แล้วค่อยหาจังหวะรุกกลับไป ไม่ใช่ว่าจู่โจมไปเรื่อยอย่างเดียว โดยไม่ดูสถานการณ์ ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะโดนเช็คเมทเอาได้ง่าย ๆ ครับ เรื่องการส่งกาบริเอล มาติเนลลี่ที่มีส่วนช่วยเกมรับดีกว่า เอเบเรชี เอเซ่กองกลางตัวรุกคนใหม่ หรือส่งมิเกล เมริโนแทนกัปตันทีมมาติน โอเดกาดในเกมนั้นเนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่าอาร์เตตาแกกำลังพยายามหาจุดสมดุล ระหว่างเกมรุกกับเกมรับครับ คืออาร์เซนอลในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ย พวกเขาเล่นได้ไหลลื่น สวยงามและดุดันจริง ๆ ครับ มันเหมือนกับวงดนตรีที่กำลัง top form ทุกคนเล่นได้เข้าขา โซโล่ได้สุดยอด แต่พอมาฤดูกาลนี้ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความกดดัน หรือคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนจังหวะการเล่นบ้าง ให้มันดูรัดกุมมากขึ้น เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือชัยชนะครับ แต่คำพูดของคีโอนที่จิกกัดชไมเคิลเรื่องกฎ back pass ปี 199 เนี่ย อันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าเด็ดจริงครับ คือมันเป็นมุกที่เอาเรื่องในอดีตมาเล่นได้อย่างเจ็บแสบและตรงประเด็นมาก คือตอนนั้นผู้รักษาประตูมักจะรับบอลคืนจากเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เตะสาดขึ้นหน้าทำให้เกมมันน่าเบื่อและไม่ไหลลื่น กฎ back pass เลยถูกเปลี่ยนเพื่อบังคับให้ผู้รักษาประตูใช้เท้าเล่นบอลจาก back pass สิ่งที่คีโอนพยายามจะสื่อก็คือ บางครั้งสิ่งที่คนหนึ่งมองว่าน่าเกลียดหรือน่าเบื่อ อีกคนหนึ่งก็อาจจะมองว่ามันเป็นวิวัฒนาการ หรือความจำเป็นของเกมก็ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับมุมมองและบริบทจริง ๆ เหมือนกับคนมองงานศิลปะชิ้นเดียวกัน แต่ตีความแตกต่างกันไป108,009เลยครับ ส่วนประเด็นที่คีโอนบอกว่าอยากเห็นอาร์เซนอลเล่นด้วยอิสระมากขึ้น ปลดเบรกมือออก แล้วกลับไปเล่นแบบไหลลื่นเหมือนฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของแฟนบอลอาร์เซนอลหลายๆ คนเลยนะครับ คือพอเราเห็นทีมรักเล่นดี มีสไตล์ มีความสุขกับชัยชนะ เราก็อยากเห็นภาพนั้นซ้ำๆแหละครับ เหมือนกับการได้ดูหนังเรื่องโปรดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ในโลกฟุตบอลมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ บางครั้งการที่ทีมดูเหมือนจะเล่นแบบมีเบรกมือ หรือไม่ไหลลื่นเนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปรับปรุงหรือพัฒนาก็ได้ครับ คือมันเหมือนกับว่าเรากำลังก่อสร้างตึกอยู่ เราก็ต้องวางฐานให้แม่นหนาที่สุดก่อน ที่จะสร้างส่วนอื่นขึ้นไป อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงแรก แต่พอโครงสร้างแน่นหนาแล้ว ก็ค่อยใส่รายละเอียดและสีสันเข้าไปได้เต็มที่ คีโอว์นยังบอกด้วยนะครับว่าอาร์เซนอลตอนนี้ดูดี ไม่ใช่อาร์เซนอลที่อาศัยโชคอีกต่อไปแล้วนะ กับอาการบาดเจ็บทั้งหมดนี้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเขากำลังพยายามจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลและทีมตัวเองนะครับ เพราะว่าการบาดเจ็บมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกฟุตบอล เหมือนกับการที่เราต้องเจอกับอุปสรรคในชีวิตประจำวัน มันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันยังไง และทีมอาร์เซนอลในวันนี้ก็มีขุมกำลังที่ลึกพอที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วครับ สรุปคือการโต้เถียงระหว่างชไมเคิลกับคีโอว์นเนี่ย มันคือการปะทะกันของความคิดที่แตกต่างกัน ที่มีพื้นฐานมาจากความภักดีต่อสโมสร และปรัชญาฟุตบอลที่ต่างกันครับ ชไมเคิลอาจจะชอบฟุตบอลที่เน้นเกมรุกดุดัน ปลดปล่อยเต็มที่ ส่วนอาร์เตตาอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องหาจุดสมดุล และเน้นผลการแข่งขันเป็นหลัก ในขณะที่คีโอว์นเองก็อยากเห็นทีมรักประสบความสำเร็จด้วยสไตล์ที่สวยงามไปพร้อมๆกัน ซึ่งผมว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับในเรื่องของความสวยงามของฟุตบอล เพราะความสวยงามมันก็ขึ้นอยู่กับสายตาของคนมองนี่แหละครับ แต่ถ้าถามผมนะ ในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุด ก็คือชัยชนะที่มาพร้อมกับความสุขในการเชียร์ทีมรักครับ ไม่ว่าสไตล์การเล่นจะสวยงามในสายตาของใคร หรือไม่ก็ตามจริงไหมครับ ฟุตบอลมันก็เหมือนชีวิตนี่แหละครับ บางทีเราก็ต้องประนีประนอมบ้าง ปรับตัวบ้าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เอาละครับคุณผู้ฟัง พักเรื่องดราม่าของทีมชาย มาดูเรื่องราวของทีมหญิงกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าฝั่งทีมหญิงของอาร์เซนอลเนี่ยเปิดฤดูกาลได้สวยงามมากๆเลยครับ เป็นข่าวดีที่ทำให้แฟนบอลชื่นชมและภูมิใจกับทีมของพวกเขามากๆเลยทีเดียวครับ และนี่คือการอัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ